สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูต้มยำกบน้ำใสนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะปิ้งกบก่อนนะคะทุกคน นี่เราปิ้งเตาถ่านเนาะ อ่า นี่เราไปปิ้งนะคะ นี่สุกแล้วค่ะ เหลืองได้ที่แล้ว ทีเนี้ยเรามาหั่นกบนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดเอาเนาะ นี่เนื้อมันจะได้สวย มันจะได้ขาดสวย นี่เราก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะทุกคน พอตัดเสร็จแล้วเราก็ไป ตั้งหม้อนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ตะไคร้กระเทียมหอมแดงแล้วก็ข่า แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ เราจะต้มจนกว่าน้ำมะขามเปียกพวกตะไคร้อันเนี้ยออกนะคะ แล้วก็เติมเกลือเข้าไปเลยค่ะ เติมเกลือเข้าไปตอนนี้เลยได้เลย อ่า พอน้ำมะขามเปียกมันออกแล้วละลายแล้ว เราก็เอากบลงไปเลยค่ะทุกคน กบที่เราย่างอะค่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าเราย่างกบ กบมันจะได้หอม แล้วมันก็จะได้แข็งตัว แล้วก็จะไม่เละ มันก็จะอร่อยไปอีกแบบค่ะ อร่อยคนละแบบเลย นี่ มันก็จะมีกลิ่นหอมของการปิ้ง อันนี้เราจะต้มไปจนกว่า น้ำมันจะ น้ำกับเนื้อกบอะค่ะ มันจะเข้ากันเนาะ อืม เนื้อกบมันก็จากที่มันแข็งๆที่เราไปปิ้งอะ มันก็จะทำให้นิ่ม แล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะทุกคน แต่จะไม่เละนะคะทุกคน เนื้อกบจะไม่เละเลย จะไม่เหมือนเราต้ม ต้มยำกบที่เราไม่ได้ปิ้ง ถ้าต้มยำกบที่ไม่ได้ปิ้งเนื้อมันจะเละ อันนี้จะเนื้อจะไม่เละ อ่า เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ เราไม่ได้ใส่อะไรเยอะ เพราะเราอันนี้เป็นต้มยำกบน้ำใส เราก็ชิมสักนิดนึง ชิมแล้วก็น่าจะจืดนิดนึงนี่ใส่น้ำปลาเข้าไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาหรือเกลือก็ได้ค่ะ มันจะกลมกล่อม ใส่แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ อร่อยแล้วแค่นี้ค่ะทุกคน นี่ปิดไฟ ทีนี้เราจะมาเพิ่มความเผ็ด พริกนี้จะเป็นพริกที่เราเอาไปปิ้งนะคะทุกคน นี่ เราก็มาตัดตัดตัดใส่เลย เรา เราตัดทีหน่อยเนาะ มันจะได้มีความเผ็ดนิดนึง นี่เป็นไงทุกคนน่าทานไหม มาทานด้วยกันค่ะ